ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเปิดให้บริการทางด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานที่ประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากการทำงานมาเป็นเวลากว่า 30 ปีมีคนงานที่เข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพทั้งทางด้านการแพทย์อาชีพและจิตใจเป็นจำนวนหลายพันคนหนึ่งในนั้นคือคุณสุทิศอ่วมสมุทรซึ่งเคยประสบอุบัติเหตุจากการทำงานแต่หลังจากที่ได้เข้ารับการฟื้นฟูแล้วก็สามารถกลับคืนสู่การทำงานประกอบอาชีพและเป็นนักกีฬาพาราลิมปิกประเภทกรีฑาลงแข่งขันกีฬาในระดับโลกครับ
ผมชื่อทิศโอสมุทรครับเป็นนักกีฬากรีฑาครับผม
แล้วพี่เข้ามาอยู่ในศูนย์ฟื้นฟูได้ยังไงคะ
ก็บนเหตุรถคว่ำครับผม
แล้วหลังจากที่เข้ามาเนี่ยศูนย์ฟื้นฟูให้อะไรพี่บ้างคะ
ก็ให้เรียนฝึกงานแล้วก็ ทางอาจารย์ก็เห็นว่า อายุน้อยก็เลยชวนมาเล่นกีฬากรีฑาครับ
รู้สึกยังไงที่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติตัวแทนทีมชาติไปแข่งที่มาเลเซียค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจครับผม ภูมิใจว่าได้ไปแข่งกีฬา เทคโนโลยีที่มาเลเซีย ก็จะนำเหรียญกลับมาให้ได้เหมือนเดิมครับ
มีความมั่นใจไหมคะ
มีเต็มร้อยครับ
หัวใจของศูนย์ฟื้นฟูคือการฟื้นฟูอย่างครบวงจร ซึ่งเป็นไปตามหลักสากล ก็คือว่าต้องฟื้นฟูตั้งแต่จิตใจ กายภาพการแพทย์อาชีพ แล้วที่สำคัญต้อง สามารถกลับไปสู่ชุมชน กลับไปอยู่สถานประกอบการ กลับไปทำงาน Return to Work ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งหัวใจสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design เพราะว่าสมาชิกของเราเป็นคนพิเศษ ดังนั้นเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากก่อนที่เมืองไทยจะมีกฎหมายด้านนี้โดยซ้ำไป ไม่ว่าทางลาดห้องน้ำที่นอนทุกสิ่งทุกอย่าง เราให้ความสำคัญ ของเรื่องอารยสถาปัตย์
นี่แหละครับการฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานจากการบาดเจ็บในการทำงานโดยศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานสร้างโอกาสช่วยชาติช่วยสังคมครับ ใกล้จะสิ้นสุดการรอคอยเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับกับการเปิดจองเหรียญหนุมานอาสารุ่นสร้างมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลที่ท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติได้กรุณาเป็นผู้มอบแบบและกำกับดูแลแก้ไขแบบให้ทุกขั้นตอนเพื่อหวังให้เหรียญหนุมานอารยสถาปัตย์นี้ออกมาเป็นความรักปรากฏรูปเป็นจิตวิญญาณแห่งศิลปกรรมอันล้ำค่าของคนไทยและเป็นสุดยอดงานศิลป์ร่วมสมัยในสไตล์พุทธศิลป์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับ
เมื่อหาวเป็นดาวเป็นเดือนจะสั่นสะเทือนไปทั่วโลกา
เราอยากทำให้ดีให้สวย นะท่านผู้ชมใจเย็นๆรอ นะเอาให้ดีดีเมื่อไหร่จึงออกไป นะเราไม่ได้รีบร้อนแต่เราต้องทำให้ดีนะทำให้สุดยอด
ครับ ทำอารยสถาปัตย์จากนี้ไปประเทศชาติร่ำรวยแน่นอน
เห็นไหมนั่นแหละดิต้องทำใช่ไหมดังนั้นเราก็ต้องทำดีที่สุดมันจึงจะร่ำรวย
งั้นหนุมานต้องมีฤทธิ์ออกมาแล้วแบบโอ้
ต้อง ไม่ใช่หงอย
เลี่ยงไม่ได้นะ
มันต้องสง่างามขาวโอ้โห ดาวเป็นกองเลยยิบยับ
อย่างนั้นเลยนะ
เมื่อหาวเป็นดาวเป็นเดือนจะสั่นสะเทือนไปทั่วโลกา
เราต้องทำให้ดีเพื่อพี่น้องประชาชนนะเขาจะได้เอาเก็บสะสมเนี่ยของที่มีค่าใช่ไหม อันนี้ถือว่าเราต้องทำ เพื่อประโยชน์แก่คนทั้งมวล
พลังช่างมหาศาลเนื้อจักรวาลและพระสุธา
ผมว่ายังไงก็ต้องงวดนี้จบท่านผู้ชมรอคอยกันมากมายที่จะช่วย อารยสถาปัตย์มูลนิธิ
อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลทั่วไทยแล้วก็ทั่วอาเซียนเลยครับอาจารย์ครับ
เห็นไหม ผมเป็นคนรักคนพิการพูดเลยคนพิการตรงๆ ผมรักคนพิการคนพิการเราด้อยโอกาส ดังนั้นเราจะต้องทำ นี่คือสิ่งที่ผมอุทิศ นะช่วยงานนี้ งานอื่นอย่าไปยุ่งกับผมนะผมไม่ช่วยผมไม่มีเวลานี่คือผมเลือกแล้วว่าการช่วยคนพิการคือสิ่งที่ผมอยากทำ
หนุมานชาญสมรกระบี่วานอนรุ่มร้อนกายา
นี่นะครับเหรียญหนุมานอาสามาร่วมกันสร้างมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลติดตามข่าวความคืบหน้าในการเปิดจองเหรียญได้ในเร็วๆนี้ทางเว็บไซต์
เมื่อพบเจ็ดยอดมนุษย์ ผู้อุตลุด ฤทธิเดชเดช
www.felidesignthailand.com และ Facebook Feli Design Thailand มาร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยมุ่งสู่เป้าหมายเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียนให้ได้ในยุคสมัยของพวกเราโดยการช่วยกันลงมือสร้างทำอารยสถาปัตย์
ถูกสัตว์ประหลาดราวี
Friendly Design หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับคนทุกวัยและทุกสภาพร่างกายให้ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ที่ใช้รถเข็นสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆได้โดยสะดวกปลอดภัยสุขกายสบายใจเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม
จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์ ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดน เป็นแฟนอารยสถาปัตย์